มาแล้วขวามือเราสเกลมาแล้วเพื่อน นั่นน่ะขวามือตรงบันไดอ่ะมาแล้ว
ลงช้านะเว้ยเฮ้ย รอรอปืนเขารอรอเขาลงก่อนนะเว้ย
เขาบอกช่วยเพื่อนเลยนะ
เนี่ยมึงเห็นป่ะเอารถสี่อ่ะเห็นป่ะตรงกลางถนนเนี่ย
อ๋อมึงชุบมันเยอะเว้ยไอ้เหี้ย มึงชุบเยอะถ้ามึงเท่ากับชนะ
เฮ้ยใจเย็นระวังระวังมันอ้อมนะ
รถทำไม
ลงรถอ่ะ มันชนแล้ว
แล้วเฮ้ย
มันชนแล้ว
ชนเลยชนเลยชนเลย
ชนเลย
ชนไม่ต้องแรงนะ
เฮียฟังเด็กกูฟังเด็กกูฟังเด็กกู
กูฟังเด็กกู
ไว้ลงคนไว้
รวมมันไว้เล่นโซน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 
หลังมาหลังมาแท็กหลังมา
เล่นโซนแพ็คแพ็คแพ็คถ่ายมาแพ็คถ่ายมาแพ็คถ่ายมาแพ็ค
สี่รถสี่คันถอยมาแพ็คถอยมาแพ็ครถสี่สองคันเลยหลังบ้าน
บางไปบางไปบางไปเป็นโซนเป็นโซน
เป็นตรงกูเพื่อนตรงรถลอยเยอะ
แพ็คแพ็คไว้แพ็คไว้ เฮ้ยลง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 
มันโดนมันระเบิดแล้วนะ
ดันดันมาเลยดันมาเอาศพมันดันมาดัน ไอ้เจ็บเราดันเพื่อ เออ
ไม่ได้มึงลงยิงการยิงการก่อนยิงการก่อนยิงการก่อน
รู้แล้วรู้แล้ว เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นขวาเล่นขวา กลางเล่นกลาง
ไปตรงกลาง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  เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางขึ้นไปดิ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 
เล่นเป็นโซนฟังกูเล่นเป็นโซนอย่าแตกอย่าแตกเล่นเป็นโซนเล่นเป็นโซน เล่นเป็นโซนโอเคโอเค โอเคชุบเพื่อนโอเคชุบเพื่อน
กูชุบไปมากูชุบไปมากูชุบไปมา กูชุบไปมาแล้วกูชุบไปมาแล้ว รีเพื่อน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 อีกรีเพื่อน กูชุบไปเร็วกูชุบไปเร็ว
ลงลงลงแหกลงอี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 กอยู่ซ้ายนะ
จะแล้วจะแล้ว
โง่เฮียโง่
สตารีเพื่อนสตารีเพื่อน
สวยละ
สตารีเพื่อนเฮียเอล
ต้องชุบอีกต้องชุบอีก
ไม่ไหวแล้วไอ้ไหวไหวรีเพื่อนสตารีเพื่อนเฮียเอาควยไม่ไหวแล้วเฮียเอาควยไม่ไหวแล้วไอ้เฮียเพื่อน
โอ้ไม่มีใครชุบเลยเฮีย ต้องชุบอีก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 
ชุบชุบชุบ LUCKY ชุบเพื่อน
ไอ้เฮียโอ้โหไอ้เทลโดนชนตายเหรอ
ตรงกลางตรงกลางชุบเยอะชุบเยอะไหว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 ไอ้กูชุบเยอะมากกูชุบเยอะมากไหวเพื่อนเฮ้ยมึงชุบเพื่อน LUCKY ชุบเพื่อนต่อต่อ LUCKY ชุบเพื่อนมาชุบต่อเพื่อนมาชุบต่อกูมันเจ็บกู ไหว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 เพื่อนมาช่วยกูมาช่วยกู
โอ้โห
ตายดิโง่ไอ้สัส
What the fuck fucking low pay
กลับไปอยู่เพื่อนหน่อยกลับไปเล่นกลางไฟ
กูชูไปแบกกูชูไปแบกกูชูไปแบก กูชูไปแบกกูชูไปแบกกูชูไปแบกมึงคืนแล้วมึงคืนแล้วเร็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 วกูชูไปแบกกูชูไปแบกกูชูไปแบก ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีก ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก ชุบเพื่อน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 ชุบอีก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 เปลี่ยนมีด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 เป็นตัวชุบเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดให้หมดเปลี่ยนมีดให้หมด เปลี่ยนมีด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  มีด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  แบร์ตายเหรอ มีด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 น่ะมีดน่ะมีดน่ะมีดน่ะ สวย มีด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 ชุบเพื่อนด้วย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  ชุบชุบชุบเพื่อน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  ชุบเพื่อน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  เปลี่ยนมีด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  มีดมีดมีด มีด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  คุยไอ้ขยะตายไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยกาก ไม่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 เอาไม้แล้วได้ป่ะไม่เอาไม้แล้วได้ป่ะไม่เอาไม้แล้วได้ป่ะ ชุบเพื่อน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 ด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบอีกชุบอีกชุบอีก กูชุบแล้ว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 เล่นไปกูชุบแล้วกูชุบแล้ว กูชุบแล้วกูชุบแล้ว กูชุบแล้วเล่นไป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 กูชุบแล้ว เฮ้ยมันเกิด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 เพื่อน กูจะชุบไปเฮียนี่ยังไงเนี่ย
จองศพเพื่อนจะห่อแล้ว
ห่อเลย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 
ออกไปออกไปไม่ไม่รอห่อก่อนแล้วเราค่อยชุบ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูลืมครับถุงห่อมาเฮ้ยห่อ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 ให้กูหน่อยสมหนึ่งห่อให้กูหน่อยสมหนึ่ง ห่อให้หน่อยสมหนึ่ง
เปลี่ยนเพื่อนทำได้แล้วค่อย
ห่อให้ห่อให้หน่อยสมหนึ่ง
ห่อไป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 
ห่อให้หน่อยสมหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วห่อก่อนห่อก่อนเพื่อนห่อก่อนมือใครว่างห่อหน่อย
หยิบไปเลย
เกวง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 ห่อห่อห่อหน่อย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 
Thank you thank you เฮ้ยมันต้องเปิดหรือปิดไว้เฮียกูงงว่ะ
ออกเลยออกเลยตำรวจมา
เฮ้ย
เหี้ยรถกูคันไหนวะ
นี่เจอเจอพี่ละผมเจอพี่ละผมเจอพี่ละ
ไปหนึ่ง
พี่ละไปดิ
รถกูคันไหนไว้เหี้ยชิบหายแล้วบูไอ้บู
ลงลงได้ปะ
กูไม่รู้รถคันไหนมึงไปส่งกูพาวได้ไหมกระลาดกระลาดพาวก็ได้เร็วๆขอไว้ที่สุด
เอาเอาไปกูมาไปกู
เอามึงมาอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปไปพาพาพากูไปพาวดิ
พูดในวอพูดในวอพูดอยู่ไหนถามตรงนี้
กูนั่นแหละตัวชุบถ้าที่พี่อ่านลายสารานุกรมไอ้นี่นะไม่โดนรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยอ่านลายลายแล้ว
ใครใครไม่มีศพมึงกรุ๊ปเลยเด่นเด่นพากรุ๊ปหน่อยเด่น
รุ่นนี้อ่านลายมาแล้ว
เหมือนศพผมแคบนะพี่
กูว่าแคสได้สองแคสสวยสวย
ได้สองแต้ม
สวย
ยำไหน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 
แจ้งห้องแจ้งห้องติดต่อเลยถ้าแคสอ่ะ
โอเค
พี่พี่พี่หมูมีอยู่
ต้องไปส่งอ่ะกูต้องไปส่งกู
สองพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
จากลายอ่ะลายทฤษฎีเนฟาโฮจูล่ามันเรียกว่าอะไรนะเนโทฟาฮะมันเรียกว่าอะไรนะอะไรอะไรจูล่าจูล่า
ล่าอะไรวะ
ฮะเสียงเฮียอะไรวะเนี่ยเสียงหวอใครมันเปิดหวอเล่นอะไรแถวนี้วะ
เพื่อนลงกันหน่อยต้องรีบลง